มีกรณีของสตรีมเมอร์เกมสาวคนหนึ่งครับเธอก็มีชื่อเสียงอยู่ในวงการของสตรีมเมอร์นะฮะ
ค่ะ
เธอกล่าวอ้างว่าเธอถูกตำรวจยศ 10ตำรวจตรีเนี่ย
ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆแล้ววันที
มาหลอกขายมือถือ เธอคือคุณทัดดาวในวงการเนี่ยจะเรียกเธอว่า
่ ประมาณวันที่
Kru SanSing
19ค่ะ
คือเธอเป็นสตรีมเมอร์ game สตรีมเมอร์ game ก็คือจะไลฟ์แล้วก็เล่น game แล้วก็พากย์ไปด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
เขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยเดี๋ยวของเขายังไม่ได้นะมันมีติดปัญหาที่ว่าน้องเขาอะ
คนก็ไปติดตามพอติดตามถ้าชื่นชอบก็ให้ดาวบ้าง donate บ้าง
ติดการทุจริตคือเอาของไปแต่ว่าไม่ได้ส่งของให้ประมาณนี้ค่ะ
donate นี่ก็คือเหมือนบริจาคอย่างนั้นนะฮะเพื่อสนับสนุนให้เธอเนี่ยทำงาน
แล้วก็บอกว่า
เธอทำงานอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ khotkooltown
เขาอะกำลังจะเดินทางกลับไปที่การไป
khotkooltown ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของคุณโอ๊ตปราโมทก็มีชื่อเสียงอีก
วันที่ 19
ค่ะ
ปรากฏว่าเธอบอกว่า คือมีคนหนึ่งเนี่ยมาติดตามเธอแจกดาวให้เธอ donate ให้เธอ
ตอนแรกเขาไม่ได้พูดว่าตัวเองอยู่ที่การ
จนคุยกันแล้วก็ไว้วางใจ เขาเป็นตำรวจยศ10ตำรวจตรี เขาอ้างว่ามีมือถือสภาพดีราคา 19,000 คือปกติมือถือรุ่นนี้ถ้าไปซื้อทั่วไปเนี่ยมันจะ 20,000 กว่า
วัน ที่บอกว่าเขา
แต่เธอบอกอุ๊ยมันราคาดี
จะไปดำเนินการเองจะ
ก็เลยโอนเงินไปให้เขาสุดท้ายเขาไม่ส่งของให้
ของที่ร้านทอง อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
แล้วปรากฏ เธออ้างว่าตำรวจคนนี้
ติดต่อมาเรื่อยๆค่ะ
เหมือนแคปภาพที่คุยกับเธอ
ก็บอกว่าก็มีการผัดผ่อนมาเรื่อยๆวันนี้เป็นวันห้าใช่ไหมคะประมาณตี
ว่าอุ๊ยเธอตกลงซื้อคือเธอมีชื่อเสียงในวงการเกมใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่ง
แล้วเอาไปหลอกคนอื่นๆ
แล้ววันที
มีผู้เสียหายมากกว่า 15 คน
่ เขาจะมีของแถมที่แบบว่าเอามาล่อสตรีมเมอร์ด้วยค่ะ พวกเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ หูฟังค่ะดาวเป็นคน F คนแรกดาวก็เข้าใจว่าเป็นของเขาแต่หลังจากที่ดาว F อะค่ะมันมีโพสต์อีกหลายโพสต์มากๆเลยที่มันมาแบบว่ารัวๆเลยอะค่ะแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้คือไม่เห็นหน้าเฟซเขาแล้วเขาพูดให้เราสบายใจอะค่ะว่าเขาเป็นตำรวจเขาไม่โกงแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้เราไปแจ้งความได้เลยหรือว่าไป บันทึกประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวเราติดต่อไปนะฮะไปตามโพสต์ที่เขาโพสต์ขายของเขาบอกเขาเป็นตำรวจจริงคุณตูน
ค่ะ
ยศ10ตำรวจตรีอยู่โรงพักหนองรีกาญจนบุรี เขาบอกเขาไม่ได้โกงแต่จริงๆเขาเป็นผู้เสียหายต่างหากเพราะมีร้านทองเนี่ยที่จะส่งมือถือให้เขาแล้วสุดท้ายร้านทองไม่ส่ง เขาเลยต้องไปกู้หนี้ยืมสินเอาเงินมัดจำมาไปคืนให้กับผู้เสียหายเอง
ผมติดต่อกับลูกค้าทุกคนและก็ทุกท่าน โดยเนื้อหาที่ผมคุยนะครับเหมือนกันทุกคนครับว่า ตอนนี้มันเลยเวลาที่ผมนัดมาแล้วมันมีปัญหาในการจ่ายเงิน ซึ่งทำให้ผมเนี่ยยังไม่สามารถคืนเงินได้ทันทีครับพอวันที่22เนี่ยมันเลยกำหนดแล้วมันมีปัญหาแล้วนะมันมีปัญหาในเรื่องการคืนเงินซึ่งผมอ่ะ
ล่าสุดเราติดต่อไปทางผู้บังคับบัญชานะฮะรองผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีบอกยังไม่ทราบเรื่องแต่เดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ถ้าพบว่าผิดจริงก็ข้อหาหลอกลวงประชาชนทีนี้ในเพจ khotkooltown ของคุณโอ๊ตปราโมทก็ประกาศระดมผู้เสียหายบอก inbox มาเลยเดี๋ยวจะไปแจ้งปอท.